สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLU-VOLTZ Society Channel ดีๆ ที่จะพูดคุยกันในเรื่องของรถไฮบริดและรถ อี วี กันครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสาเหตุของการเสื่อมของแบตเตอรี่ไฮบริดและวิธีการรักษาแบตเตอรี่ไฮบริดให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับผมหนึ่งในสาเหตุที่แบตเตอรี่ไฮบริดเสื่อมคือความร้อนแบตเตอรี่กลุ่มนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ที่กลัวความร้อนสำหรับแบตนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ที่เราใช้อยู่กันในตระกูลรถ Toyota Lexus หรือแม้กระทั่ง Porsche ในรุ่นแรกๆก็จะใช้ตัว Cooling Fan เป็นตัวระบายความร้อนเมื่อใดที่อุณหภูมิมากขึ้นหรือการขับรถออกไปสักระยะหนึ่งก็จะมีพัดลมไฮบริดเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ช่วยระบายความร้อนให้กับตัวแพ็คแบตเตอรี่การระบายความร้อนตรงนี้นะครับจะช่วยลดภาระทำให้แบตเตอรี่เนี่ยระบายความร้อนได้ดีขึ้นและลดการเสื่อมหรือการบวมของโมดูลได้ทีนี้เราลองมาดูกันอันนี้เป็นการยกตัวอย่างแบตเตอรี่ที่เป็นของกลุ่มรถ Prius แล้วกันนะครับผมแบต Prius เนี่ยจะเรียงตัวกันแบบนี้โดยที่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมี cooling fan นะครับอยู่ด้านบนในการติดตั้งเนี่ย เขาก็จะมีท่อที่จะช่วยระบายความร้อนออกมาจากด้านข้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป่าลมร้อนก็จะเป็นการเป่าจากด้านข้างเพื่อระบายความร้อนออกไปอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ในการที่เราใช้รถเนี่ยระบบจะมีการดึงนะครับดึงความเย็นจากห้องโดยสารเนี่ยเข้าไปเป่าแต่ในกรณีที่เราเนี่ยมีการนำรถไปจอดไว้กลางแดดบ่อยๆอุณหภูมิสูงหรือความร้อนเนี่ยมักจะไปเก็บอยู่ในแพ็คแบตเตอรี่นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่อมความร้อนไว้ในตัวเขาเองหากว่าพัดลมไฮบริดเริ่มเสื่อมจากการที่มีอายุที่นานขึ้นหรือมีเศษ ฝุ่นผงเศษเส้นผมหรือขนสัตว์เข้าไปพันอยู่ที่แกนแล้ว มันก็มักจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ช้านะครับ ก็จะมีผลทำให้แบตเตอรี่ไฮบริดนั้นนะบวมเขาก็จะเสื่อมไปในที่สุดนะครับผมส่วนสำหรับแบตเตอรี่กลุ่มนี้อ่าเพื่อนๆจะเห็นนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่สองชั้นชั้นล่างจะเป็นแบบแปดเซลล์ชั้นบนเป็นโมดูลแบบสิบสองเซลล์จะมีพัดลมไฮบริดอยู่ด้านข้างแบบนี้เขาก็จะเป่าระบายความร้อนออกไปนะครับจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งทีนี้เนี่ยเวลาแบตเตอรี่เสื่อมโดยมากที่เราพบเวลาเขาเสื่อมเขามักจะเสื่อมโมดูลที่อยู่ตรงกลางเพราะว่าหัวกับท้ายเนี่ยระบายความร้อนได้แต่ตรงกลางเนี่ยมักจะระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่จะ save แบตเตอรี่ก็คือการดูแล maintenance ในเรื่องของ Hybrid Fan อยู่เป็นระยะระยะนะครับผมรอบการเข้า maintenance ที่ BLU-VOLTZ เราแนะนำสำหรับแบตใหม่ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือน ต่อหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นแบบ remanufacture ก็ทุกหกเดือนอีกหนึ่งตัวช่วยที่เราจะ ลดภาระไม่ให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยกักเก็บความร้อนในตัวเองได้ระดับหนึ่งก็คือการที่เราพยายามจอดรถไว้ในที่ร่มหรือที่ที่มี หลังคา มีกันสาดบังหรือตอดจอดไว้ใต้ ร่มไม้ ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดภาระการทำงานของ ตัวแบตเตอรี่ด้วย ถ้าเราลองนำรถจอดไว้กลางแดดนะครับ จะพบว่าอุณหภูมิที่แสดงอยู่บนหน้าจอเนี้ยจะสูงขึ้นกว่า เกณฑ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งตรงนี้จะถือว่าเป็นการสร้างภาระให้กับตัวแบตเตอรี่และจะเป็นเหตุผลที่จะทำให้แบตเตอรี่นั้นเสื่อมไปในที่สุดนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ BLU-VOLTZ ก็ขอฝากคลิปดีๆ ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม BLU-VOLTZ และเป็นกำลังใจให้กับ BLU-VOLTZ ในการทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ